สำบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนจ้ามื้อนี้น้องก้องสิไปใส่เนาะ
สวัสดีครับผม มื้อนี่
ปากคือปากอมชมพูดีแท้
ไปสระบุรีพุ่นครับผมทางโน้นสูงพุ่นเด้อ
ทางเก่าเตี๋ย
มองเก่าแถวเก่าโดนซ่อนเก่า อัน งานฤดูหนาว
เตี๋ย
งานฤดูหนาวเมื่อวานนี่ไม้พัตรี 4,000 ตัวพ้นพุ่นเด้เมื่อวานนี่
ปลาเฮาเด้บัดนี้
โอ้สิพ่อ300บ่ แต่ว่าการ
มาให้
4,000พุ่นละครับพี่น้อง กำลังใจโตเกียวมิวสิคจังไดไปอยู่ไกลอยู่ไกลเด้อมาเด้อ
มาให้กำลังใจหลายๆเด้อแม่ๆเด้อ
นี่ มาคือใส่หมวกแก๊ปคือเถอะปะ
สวัสดีครับกำลังสิเดินทางไป
มาบัตรรี
โคกสูงครับ จังหวัดสระแก้วคนละแถวอารัญประเทศคนละพี่น้อง สิพาไปยังกล่องถามไปเยี่ยม ญาติญาติอยู่ ไปไหว้กล้อง
ไม่อย่าง
ถามไปเยี่ยมญาติญาติว่าแถวอารัญประเทศเหรอ
ไปอยู่ตอนไปเจ้า
เออว่าไงว่าต้องไป
ไปน้ำกันละมาน้ำกันน่ะ
พอ
ว่าไปมาเล่าดอกพี่น้อง
ลงไป
คนห่าง
สวัสดีค่ะ กินข้าวพร้อมนอนนะคะ
เบิ่งข้างหลังไป
ฮัลโหล
ใส่มาใส่หมวกอีหยังเนาะ
มีคนไม่จ่ายค่าน้ำมะพร้าวนะคะ คนนี้ นี่นะคะ เราเดินไปซื้อของ
ก็เลี้ยงพี่เลี้ยงเอื้อยแน่
คือว่าจะเลี้ยง
เอื้อยแบกของลงมาซอยแต่สั่นสามพุ่นน่ะ
ทั้งสองกระเป๋า
เอาคนขับรถวันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้ก็รู้สึกดีมากวันนี้แบบ
อหย่างรู้สึก
เห็นงานอยู่ เห็นงาน
ดีสำนักเด็ก ตอนนี้ครับนี่ แคบหมูเด้อไปกินระหว่างทางเด้อพี่น้องเด้อนี่ ของทั้งหมดของเราก็ เต็มอายะแล้วนะฮะ เราก็จะ พามาเบิง แดนเซอร์สักหน่อยโอ้ยสบาย
สวัสดีครับ เงามากครับตาตอนนี้
ทำไม มันเป็นอะไร
ไม่ได้นอนยังไม่ได้นอน
ทำไมไม่นอนล่ะ
ซ้อมซีรีส์ใหม่จนถึงตี 5เลย
คือ
ตอนแรกจะ
สู่ครับแท้
ยาวถึง8 โมงเช้าแต่ว่าทำไม่ได้เพราะว่าต้องไปเก็บของซักผ้า
โอ
ไม่งั้น
้
ก็เลยดันถึงตี
ครับ
5 เลยก็เลยยังไม่ได้นอน
คือสู่ครับแท้
สู้ตายครับแดนเซอร์ครับผม
สู่ตายอีหลี
วันนี้ต้องรอดูเลย
โอเคนะฮะ อันนี้อีหยังนี่คือเด็กห่มผ้าห่มอย่างนอนแล้ว
เคลียร์ออเดอร์อยู่
ปาด
เคลียร์ออเดอร์อยู่สวัสดีนะคะคืนนี้เจอกันสระแก้วค่ะ
นี่ ที่เก่าที่เดิมนะคะ
ที่เก่าที่เดิม
นี่
สวัสดีครับผม
อันนี้ก็จะเซฟทองอีกแบบอยู่สระแก้ว
อยู่ของเก่าเนาะอยู่อำเภอโคกสูงคนนี้ประเด็น
แมน
ยุคอันที่นุ่มบ้านนั่นมองเลนนะอยู่ห่างจากโรงพยาบาลโคกสูงอ่ะกิโลเดียว
เอาไปดิ
บอกวันนี้สิไปแก้มือตั้งใจสิไปแก้มือว่าเพราะรอบที่แล้วไปก็ได้เรียน
โอเค
รอบนี้ไปต้องได้เรียน ฝากเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ
นี่นะคะ เราก็จะออกเดินทางกันแล้วนะคะทุกคนมาเจอกันที่ จังหวัดสระแก้วนะคะอำเภอโคกสูงที่เดิมนะคะ เกี่ยวของสุดรถเด้อนี่ ไว้เจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย